นะครับจากภาควิชาเคมีนะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ครับ
ครับ
ความเชี่ยวชาญของอาจารย์ก็คือ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเชี่ยวชาญทางด้านวัสดุเคมีนะครับพลังงานโซลาร์เซลล์
ครับ
นะครับก็คือจบจบ พี เอช ดี ทางด้านเกี่ยวกับ Electrical Engineering มาเนาะทำทำงานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แล้วก็วัสดุนาโนครับ
ครับ อืม อืม
ก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะได้ยินกันบ่อยครับ silver nano copper nano เนี่ยก็เป็นงานที่ผมเชี่ยวชาญอยู่ครับไกลไกลกันไหมครับกับพระเครื่องยังไกลกันมาก
ไกลไกลกันอยู่มากดูตรงนี้แล้วเห็นพระเครื่องมีมีหลายขนาดหลายแบบหลายสีเลย
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังหน่อยนะผสานวิทย์ผสมศิลป์ในงานอนุรักษ์ภูมิปัญญาการสร้างพระเครื่องเนื้อผงนี้อาจารย์มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ เออก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณกระทรวงอวเนาะขอใช้ชื่อย่อแล้วกันประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยมันมีโครงการเรียกว่าโครงการ ยู ทู พี มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นเป็นในหนึ่งของทีมที่ลงไปช่วยชุมชน สร้างงานให้กับน้องๆที่จบใหม่นะครับเออมีอยู่วันหนึ่งมีการทำประชาคมที่เราไปเยี่ยมอบตที่จังหวัดสงขลาเนี่ย แล้วก็มีหลวงพี่เรียกหลวงพี่แล้วกันหลวงพี่เดินมาถามว่าโยมขอคำแนะนำหน่อยเป็นอาจารย์เคมี ทำพระเนี่ยอาตมาใช้มาหลายสูตรและใช้กาวมาหลายยี่ห้อแล้วไม่เกาะเป็นก้อนสักทีโยมแนะนำได้ไหม เนี่ยครับแค่นี้จริงๆเลยคือคือเขามาถามในฐานะเราเป็นอาจารย์เคมีเราเราก็อึ้งเหมือนกันเพราะว่าคือคำว่าเคมีมันมันกว้างมากสิ่งที่เราเชี่ยวชาญเนี่ยถือว่าเป็นสับเซตย่อยๆในในทางเคมีผมก็ได้นำกาวท่านไปไปหลายตัวเหมือนกันครับซึ่งเป็นกาวที่เป็นเป็นลักษณะของ
ครับ อืม
commercial อยู่แล้วแต่เมื่อไปผสมเนี่ยขึ้นรูปไม่ได้กดพิมพ์ไม่ได้ชิ้นงานแตกผมก็เลยถามท่านว่าทำไมท่านไม่จ้างเพราะปกติเนี่ยพวกนี้มันเป็นระดับอุตสาหกรรมอยู่แล้วสร้างกันเป็นหมื่นองค์แสนองค์เนี่ยตอนเราได้ยินโฆษณาพระเครื่องทั้งหลาย
ครับ
ครับท่านบอกว่าถ้าจ้างเนี่ย ความรู้ต่างๆในทางภูมิปัญญาที่เขาศึกษามาเช่นการหาสิ่งที่เรียกว่ามวลสารนะครับการแกะบล็อกด้วยมือหรือพิธีกรรมเขาเรียกพิธีพุทธาภิเษกอะไรพวกนี้การการสร้างองค์พระจะหายไปเลยเพราะสุดท้ายคุณก็ได้แค่ชิ้นงานคุณเข้าพิธีคุณแจกจ่ายเลยขาดการมีส่วนร่วมของพระภิกษุหรือชุมชนหรือบางทีก็มีศิษยานุศิษย์เนี่ยร่วมแรงใจไปหามวลสารไปช่วยกันซ่อมวัดได้เอาไอ้ของที่แตกหักเนี่ยมาทำเป็นมวลสาร
อืม อืม ครับ
นะครับผมว่าเอาเลยหลวงพี่งั้นเราจริงจังกันแล้วแหละผมก็กลับมาที่ที่ที่หน่วยวิจัยแล้วก็คุยกับทีมวิจัยแล้วก็บังเอิญว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราเนี่ย
เอ่อ
flagship research ของเราหรือว่า งานวิจัยหลักเรามุ่งพัฒนาการใช้ผลิตภัณฑ์ ยางพาราในทุกรูปแบบนะครับเราก็เห็นว่าตัวน้ำยางเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นประสานเป็นตัวประสานที่ดีนะครับมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นน่าจะลดปัญหาการแตกขององค์พระหรือการร้าวขององค์พระได้เราก็ออกสูตรเรียกว่าน้ำยางของปาล์มนะครับเอาสารเคมีมาผสมแล้วก็ ให้ท่านโหลดท่านสามารถโหลดหรือว่าเติมมวลสารได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะท่านส่งโรงงานท่านบอกว่าท่านเติมได้ห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์เองเติมเยอะไม่ได้สูตรของโรงงานเนี่ยรับรับก็แตกทำชิ้นงานไม่ได้นะครับท่านก็โหลดชิ้นงานได้เยอะแต่มันมีข้อจำกัดก็คือมันเหมาะกับการฝึกฝนตัวเองหยอดครั้งละสององค์สามองค์อารมณ์เหมือนเทหยอดปูนปลาสเตอร์เนี่ยครับอาจจะทำให้ชิ้นงานเนี่ยไม่ไม่ได้ไปในระดับอุตสาหกรรมแต่แต่สำหรับตัวพระภิกษุที่ท่านติดต่อหรือคุยกับเราเนี่ยท่านบอกแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะท่านทำเพื่อการฝึกตัวเองฝึกสมาธิเราก็ว่าโอเคงั้นเราไปปรัชญาดีกว่าอุตสาหกรรมเราไปไม่ได้แล้วเคมีมันใครพระอาจารย์เคมีทำทำพระมันไม่ไม่รอดนะครับหรือทางสาขาวิทยาศาสตร์กายภาพ material ของเราเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเทคโนโลยีผมว่าตอนนี้เทคโนโลยีกับยาง compound ไปทำผลิตภัณฑ์รอบตัวเราเยอะมากเป็น อาจจะเกือบร้อยปีแล้วด้วยซ้ำนะครับว่าการฝึกตัวเองฝึกตามหลักพุทธปรัชญาฝึกสมาธิท่านมีการเทกำหนดลมหายใจองค์พระเสร็จท่านมีการจารเรียกสูตรเรียกนั่นนี่นู่นก็คือเป็นเป็นหัวข้อธรรมะหรือบทสวดมนต์ต่างๆเนี่ยอันนี้ผมว่าเข้าปรัชญาได้เราเลยลองลองส่งกันดูแล้วก็ปรากฏว่าได้รับโอกาสที่ดีกรรมการท่านท่านเห็น pain point ของงานเราแล้วก็คัดเลือกให้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณในงานนี้ครับ
ครับแสดงว่าภูมิปัญญาของการสร้างพระยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์ครับแต่ใช้นวัตกรรมผสานเข้าไป
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเราแค่เพิ่มตัวประสานลงไป
อ่า ครับที่บอกเป็นยางนี่คือนำยางพารามาผสมตรงไหนครับ
จริงจะเป็นตัวน้ำยางคือปกติเนี่ยการสร้างพระเครื่องเนื้อผงจะมีสองส่วนหลักๆเลยคือหนึ่งผง สองตัวประสาน
ครับ
เทคโนโลยีดั้งเดิมอะครับก็จะเป็นธรรมชาติดั้งเดิมสูตรเก่าที่ที่ท่านให้ผมแนะนำผมเนี่ยเป็นกล้วย เป็นน้ำตาลเป็นกาวหนังเป็นเยื่อกระดาษบางครั้งใช้ยางไม้
ครับ
นะครับหรือสูตรหลังๆเนี่ยเริ่มมีการเติมพวกกาวลาเท็กซ์ลงไปหรือว่าตำข้าวอะไรก็ตามที่มันเหนียวเหนียวขึ้นในทางเคมีเนี่ยการที่มันเหนียวได้แสดงว่าโมเลกุลของมันสามารถเกิด bonding กับตัวใกล้เคียงกันได้
อืม
นะครับแต่ในกรณีที่ใส่อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ยอมเกิดพันธะไปด้วยไม่ยอมเกิดโมเลกุลไปด้วยมันก็ไม่ยอมเกาะไม่ยอมเตะมันเลยเกิดเหตุการณ์การร้าวการแตกขึ้นรูปไม่ได้
ครับ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
น้ำยางเนี่ยมันมีความพิเศษของมันคือเมื่อมันเซ็ตตัวเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็น networking เหมือนอารมณ์ตาข่ายนะครับคุณไม่เกาะไม่เป็นไรแต่คุณยังโดนขังอยู่ในตาข่ายของเราอยู่นะครับนั่นก็เป็นเหตุผลว่าเราเราเลยใช้เลือดน้ำยางมาใช้นะครับจริงๆเทคโนโลยีนี้ผมว่านานแล้วแหละในในในฝั่งของทางด้านอ่า rubber technology เนี่ยเขามีองค์ความรู้ตรงนี้แข็งมากเรามีทีมวิจัยทาง rubber technology เนี่ยมาช่วยนะครับในการออกสูตรว่าจะแปลปริมาณของน้ำยางน้ำยางธรรมชาติและทำให้กลายเป็นน้ำยางข้นและเปลี่ยนเป็นน้ำยาง compound เนี่ยรวมถึงสามารถเก็บตัวน้ำยางหลังจากผสมเคมีทุกอย่างเนี่ยไว้ได้นานถึงประมาณสามเดือนห้าเดือนหกเดือนซึ่งซึ่งท่านก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะท่านก็จะมีผงพวกนี้รอไว้
ครับ
พักผสมและหยอดเช้าก็แกะออกอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อ่าพอออกมาเป็นพระเครื่องที่ใช้นวัตกรรมผสานเข้าไปแล้วครับอาจารย์เมื่ออ่าพระเครื่องนี้จะมีความแข็งแรงกว่าหรือว่าอยู่ได้คงทนกว่าอย่างเท่าไหร่บ้างครับ
เออ สิ่งสิ่งแรกเลยครับก็คือ พระเครื่องที่ทำลักษณะส่วนบุคคลแบบนี้มักจะอาศัยการขึ้นรูปด้วยมือแกะบล็อกด้วยมือหรือมีบล็อกที่ต้องกดด้วยมือ
ครับ
นะครับในกรณีเราทำเป็นของไหลเนาะมันจะเอ่อโปรหรือเก็บรายละเอียดของพิมพ์ได้ดีกว่าการกดอันนี้ประการที่หนึ่งที่เราได้รับคอมเมนต์จากท่านกลับมานะครับประการที่สองเนี่ยก็คือความแข็งแรงคงทนตกไม่แตกผมกล้ายืนยันพระชุดซีรีส์เนี่ยตกไม่แตกนะครับเพราะความเป็น
อ่า
elastic ของของของตัวยางเนี่ยจะช่วยปกป้องเอาไว้แล้วก็ความคงทนแข็งแรงเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์จากยางปลาเนี่ยเยอะมากผมยกตัวอย่างใกล้ตัวที่สุดท่านเห็นทุกวันคือล้อล้อเนี่ยท่านขับทุกวันเนาะห้าปีบางคนถ้าคุณไม่ได้ขับเยอะอะไรมีความชำนาญถึงห้าปี
ครับ
แต่ว่าในกรณีของพระผมว่าคงไม่มีใครเอาท่านไปยี่ไปขยี้เนาะได้ไปแล้วก็เก็บเก็บบูชานะครับผมว่าในสิบปียี่สิบปีอัพเนี่ยผมไม่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา
ตั้งบูชา ครับ ครับ
นะครับ
ครับแล้วเรื่องของสีเรื่องของการผสมมวลสารก็เป็นปกติเหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เราก็มีตัวอย่างนะครับก็คือท่านสามารถจูนสีจูนกลิ่นได้นะครับจูนสีจูนกลิ่นได้เราก็มีตัวอย่างสีต่างๆที่อยู่กับชนิดของมวลสารที่ท่านนำมาใส่นะครับแต่ว่าในในงานที่เราได้ร่วมวิจัยเนี่ยเรา โหดที่สุดก็คือเป็นมวลสารที่เป็น rare item บอกว่าเนี่ยร้อยปีแล้วอาจารย์ครูบาอาจารย์เก็บต่อๆมาท่านภูมิใจนะแต่เราหนักใจเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> นะครับแต่ถ้าเป็นอ่ะเป็นอาจารย์นี่คือพืชสักตัวหนึ่งโอเคผมใส่ถ้ามันมีเขาเรียกว่า variation หรือความความแปรปรวนเนี่ยน้อยๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่กังวล เราเลยต้องออกสูตรที่รับอะไรที่มันหนักๆอะไรก็ไม่รู้ที่เรียกว่ามวลสารเนี่ยครับก็พยายามออกสูตรให้ให้มันมีความแข็งแรงที่สุดแต่มันจะต้องแลก กับการใช้เวลาในการเซตตัวที่นานขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเราเราก็พยายามจูนกัน
ครับครับทีนี้พอเราได้ได้นวัตกรรมมาผสานไปแล้วครับอาจารย์ครับแต่ว่าเรื่องของต้นทุนเองหรือค่าใช้จ่ายเองถ้าเราจะไปต่อยอดในในเชิงแบบที่ผลิตเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับการใช้นวัตกรรมตัวนี้มันจะลดต้นทุนไหมหรือว่าจะช่วยยังไงได้บ้างครับ
เออ ในส่วนของของต้นทุนผมมองอย่างนี้ก่อนนะครับเออเนื่องจากนวัตกรรมนี่เป็นลักษณะของงาน handcraft งาน ดี ไอ วาย เนาะมันผม อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นสู้อุตสาหกรรมไม่ได้แน่นอนเราไม่สามารถสู้โรงงานปั๊มพระ สิบองค์ยี่สิบองค์แต่เรามองในมิติที่แตกต่างก็คือถ้ามันทำให้บล็อกงานฝีมืองานแบบ ลักษณะศิลปะพื้นบ้านยังอยู่ได้นะครับทำให้ภูมิปัญญาอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยการได้มาซึ่งผมอันนี้ผมก็ทราบจากท่านเหมือนกัน ท่านจะมีตำราเซตซีรีส์หนึ่งท่านต้องไปเรียนเขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบอะไรพวกนี้ครับโรงงานก็ไม่ได้ต้องการท่านต้องเขียนลบก็ได้เพราะเขาเชื่อว่าพระนี่มันอยู่ที่ใจท่านเสกทำพิธีอะไรจนทุกคนโอเคแล้วเอาไปบูชาหรือจำหน่ายพูดตรงๆมันจำหน่ายได้แล้ว แต่ว่าในในในลักษณะภูมิปัญญาที่เขาบอกว่า พระถ้าจะสมบูรณ์ต้องสมบูรณ์ตั้งแต่การกำเนิดขององค์พระอันนี้ที่ท่านก็ให้ไอเดียผมมานะครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยเนาะผมเป็นอาจารย์เคมีสอน มันพูดเกี่ยวกับองค์พระอาจจะงงๆหน่อยท่านว่าจะสมบูรณ์เนี่ยต้องสมบูรณ์ตั้งแต่เกิดองค์พระเขาเลยเน้นตั้งแต่มวลสารการกำเนิดวิธีการหรือแม้แต่การไปหาว่านยาสมุนไพรท่านต้องมีความรู้กับสมุนไพรแพทย์แผนโบราณถึงจะจำแนกพืชหนึ่งสองสามสี่ได้เป็นพืชที่มีคุณคุณมีมีฤทธิ์ในทางความเชื่อของท่านหรือแม้แต่สุดท้ายคือการบูรณะศาสนสถานยกตัวอย่างเช่นพวกตะไคร่น้ำผมว่าตะไคร่น้ำเป็นมวลสารด้วยเหรอตะไคร่น้ำตะไคร่เจดีย์อิฐแตกที่เขาบอกว่า
ครับ อืม
ต้นโพต้นยอที่
ที่มีความขลังเนี่ยเหรออาจารย์
ที่งอกอยู่บนเจดีย์ผมว่า คือถ้าไม่ขลังเนี่ยคนไม่ปีนขึ้นไปเอาหรอกแต่ว่าอีกแง่หนึ่งก็คือถ้าปล่อยมันไปมันก็จะโตแล้วก็ทำลายศาสนสถานผมมองว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่ที่เขาบอกให้คนเนี่ยช่วยกันซ่อมแซมช่วยกันบูรณะช่วยกันดูแลและก็เอาของพวกนี้มาทำเป็นมวลสาร
ครับ อืม
ครับพวกนี้จะหายไปเลยถ้าถ้าแค่เราไปไปซื้อแล้วก็มาเข้าพิธี
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นมูลค่าผม
เอาละ
ถ้าถามว่าถ้าต่อองค์เนี่ยอันนี้แพงกว่าแน่นอน
อ่า
ครับแต่ว่าถ้ามองเรื่องมูลค่าที่ตามมาโดยเฉพาะเรื่องของการได้ช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาเนี่ยผมว่ายังไงงานของเราก็ก็ยังมีโอกาสอยู่
ครับ อืมมันยังรักษาภูมิปัญญาอยู่ในขณะเดียวกันก็ใช้เทคโนโลยีวิทย์กับศิลป์มาผนึกเข้าด้วยกัน
ครับ ครับครับ
อ่าสำหรับตัวนวัตกรรมตัวนี้ครับอาจารย์ครับเราใช้เวลาเวลาเท่าไหร่ครับแล้วในอนาคตจะมีการต่อยอดยังไงไหมครับ
เออระยะเวลาการประดิษฐ์ใช่ไหมครับก็ก็ผมว่าเกือบร่วมสองปีอยู่นะที่ลองผิดลองถูกอยู่แล้วก็ เออเราก็ได้รับโอกาสนะครับจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติที่ที่เขามีทุนสนับสนุนสำหรับรางวัล นะครับก็คือถ้างานสิ่งประดิษฐ์เนี่ยได้รับรางวัลจะมีทุนสนับสนุนเกือบสองล้านก็คือนักประดิษฐ์ไทยเป็นนักประดิษฐ์โลกผมจำหัวข้อเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ปัญหาเราก็คุยกันในทีมเราจะไปนักประดิษฐ์โลกโลกที่ไหนสร้างพระบ้าง ครับเราเราก็ยังติดอยู่ครับก็ก็ก็เลยไม่ได้เสนอโครงการไปแต่เรากำลังมองอยู่ครับเพราะเมื่อวานผมเองก็จนขอขอโทษนะครับอาจจะพูดไม่ไม่ได้คือหมดไอเดียจะไปยังไงต่อว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ในงานของเราผมก็เป็นอาจารย์ทำ paper ทำ publication ต่อไป ก็ได้มาออกงานเนี่ยครับมีอาจารย์อาจารย์ท่านหนึ่งที่ครุศาสตร์จุฬาท่านบอกอาจารย์งานอาจารย์ปั้นได้ไหมเรามีปัญหาปูนปั้นของเพชรบุรีชิ้นที่มันแหลมๆเล็กๆเนี่ยมันหักบิ่นง่ายด้วยความเป็น elastic ของของ material อาจารย์ไปช่วยปูนปั้นตรงนี้ได้ไหมบอกเอออาจารย์เรามาลองกันถ้าอย่างนี้ผมมีไอเดียก็ได้ไอเดียจากงานนี้กลับไปครับครับก็เลยน่าจะเป็นในรูปแบบอื่นเพราะพระเนี่ยเอาจริงทำได้ไม่กี่องค์อะครับคงจะมีกลุ่มเล็กๆแหละที่ที่ท่านนิยมในการสร้างนะครับ
ครับ อืมนะถือว่าเป็นก็เป็นงานประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมอย่างหนึ่งที่นำไปใช้ได้ได้ผลจริงด้วยแต่ว่าในเรื่องของมุมมองการ
ครับ
collaboration เนี่ยก็สำคัญด้วยเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตด้วยนวัตกรรมตัวนี้ครับนอกจากนำไปผสมในเรื่องของพระเครื่องแล้วอาจารย์มองถึงการไปผสมอย่างอื่นอีกไหมครับที่จะไปต่อยอดเชิงอุตสาหกรรมได้เลยอาจารย์
เออปกติแล้วนะครับตัวสูตรยางผมผมแนะนำอย่างนี้ก่อนสูตรยางคอมพาวพวกนี้ครับโดนใช้มามานานแล้วก็ไปทำวัสดุที่หลากหลายยกตัวอย่างเช่นพวกเนี่ยลู่ วิ่งกันกระแทกครับที่บอกทำมาจากน้ำยางพาราหรือแม้แต่การนำไปผสมในยางมะตอยเพื่อทำถนนที่มีน้ำยางพาราผสมเหล่านี้ครับเป็นเป็นเทคโนโลยีเดียวกันใช้องค์ความรู้เดียวกันเพียงแต่ว่ามีการปรับสูตรจูนสูตรเพื่อให้ได้วัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยด้วยสูตรนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเราสามารถโหลดหรือใส่อะไรไปก็ได้ถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลหมายความว่าสมมติถ้าผมอยากจะทำกระถางจากน้ำยางพาราผมเอาขี้เลื่อยใส่ได้ถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะช่วยเป็นตัวประสานให้กับงานของขี้เลื่อยอัดลงไปในเบ้ารอหนึ่งวันถอดเบ้าออกได้เป็นชิ้นงานออกมานะครับแล้วก็ตอนนี้เทรนด์ของไอ้ เอส ดี จี เนาะ Sustainable Development Goal ของสหประชาชาติเนี่ยหรือตัวคาร์บอนเครดิตเองพยายามจะลดวัสดุที่ generate คาร์บอนออกมาหลายๆครั้งเนี่ย พวกวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติเผามีปัญหา พี เอ็ม อีกเป็นไปได้ไหมที่เราจะเอามาตัดตัดตัดสับสับสับแล้วก็ใส่น้ำยาของเราทำเป็นวัสดุที่มีความแข็งและเอาไปแทนที่อย่างเช่นแทนที่ไม้เทียมพื้นนะครับกระถางต้นไม้หรืออื่นไอเดียอื่นเราต้องเราทีมเราต้องการไอเดียครับเพราะเราผมตรงผมขาดไอเดียมากขาดไอเดียมากแล้วก็ตอนนี้ก็ก็ก็มีน้องๆจากทางฝั่งของ การตลาดนะครับทางฝั่งของหลักสูตรพวก เอ็ม บี เอ ทั้งหลายเนี่ยเขาเขาก็เห็นงานเราเขาเอ๊ะอาจารย์ผมมีไอเดียอยากทำนั่นทำนี่ผมว่าโอเคก็ก็คงไปคุยกันแหละเพราะว่าขนาดพระที่คิดว่าไม่มีอะไรเนาะผมใช้เวลาสองปีนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างมันแต่แต่ก็ดีครับเราได้องค์ความรู้พื้นฐานแล้วเราก็หวังว่าต่อยอดมันน่าจะไวขึ้นหลังจากนี้ครับ
โนว์ฮาวมีแล้วแต่ว่าไอเดียเนี่ยสิ่งสำคัญด้วยเหมือนกัน
ครับผม ไอเดียสำคัญครับขาดขาดจริงๆครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนจะได้ไปประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับเผื่อ
ขอบคุณนะครับมีไอเดียก็สื่อสารกันมาได้นะครับ
นักวิจัยนักวิชาการท่านใดที่อยากจะมาร่วมนะ collab กัน
ครับผม
นะก็ยินดีนะอาจารย์ฝากช่องทางหน่อยได้ไหมครับว่าติดต่ออาจารย์ผ่านทางไหนได้บ้างครับ
เออสามารถ search หาชื่อผมทางทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับก็จะก็เจออีเมลหลักๆนะครับก็จะเป็นทางอีเมลมากกว่าเพราะเบอร์เนี่ยหลังๆก็มีความระแวงรับน้อย
<laughs> งั้นติดต่ออีเมล
นะครับรับน้อยครับทางอีเมลเป็นหลักเลยครับแล้วก็เออถ้าเจอ
ครับ
ช่องทางอื่นอย่างเช่นทางคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเราก็จะมีทางหน่วยสนับสนุนงานวิจัยพวกนี้อยู่แล้วครับติดต่อเขาก็จะประสานให้นะครับเผื่อมีไอเดียหรือถ้ามาทางทางมออะไรยังไงก็สามารถติดต่อประสานกันได้นะครับผมจะได้เจอพูดคุยแล้วก็ผมได้มีโอกาสพาไปเยี่ยมชมหน้างานของเราที่มี
ครับ อืม
พวกอุปกรณ์หนักแล้วก็แหล่งวิจัยนะครับเผื่อมีโอกาสมีไอเดียอื่นครับแชร์กันได้
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับแล้วก็สำหรับพอออกมาเป็นผลงานที่ออกมาแล้วเนี่ยทาง feedback ของพระหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้มี feedback ไงบ้างไหมครับอาจารย์
คือ คือทางหลวงหลวงพี่ผมผมใช้หลวงพี่แล้วกันเออเอาจริงแล้วเนี่ย ในทีมประดิษฐ์ของผมเนี่ยครับมีเป็นอาจารย์ผมเป็นนักเคมีหนึ่งคนนะครับเอ่อมีทางนักเทคโนโลยีเกี่ยวกับยางเนี่ยสองแล้วก็มีพระภิกษุอีกหนึ่งรูปซึ่งซึ่งท่านเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโทที่มหา นะครับราชมงคลแต่ผมจำชื่อวิทยาลัยเป๊ะๆไม่ได้ที่มหามงกุฎแล้วกัน ผมว่าหลวงพี่ครับสาขาปรัชญาผมผมต้องนิมนต์หลวงพี่แล้วช่วยให้ ให้ข้อคิดหน่อยว่าผมควรจะเขียนนะครับข้อเสนอโครงการยังไงซึ่งซึ่งซึ่งท่านก็แนะนำว่าสิ่งที่โยมทำเนี่ยเป็นการฝึกฝนตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยองค์พระไม่สวยท่านบอกไม่เป็นไรทำใหม่ได้การฝึกฝนตัวเองไม่จำกัดไม่สวยเก็บไว้ก่อนหรือไปฝนทำเป็นมวลสารอีกรอบอีกเทจนกว่าจะสวย เขาบอกว่าบางครั้งไม่ใช่เพราะว่าสารโยมไม่ดีนะเป็นเพราะอาตมาใจว่าวุ่นนั่นนี่นู่นเป็นลักษณะผมว่าเป็นแนวเซนอะถ้าใครดูทางฝั่งญี่ปุ่นแนวเซนแนวฝึกตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น response กลับมาคือขอให้แค่ขึ้นรูปเป็นองค์พระได้ท่านโอเคแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในในในส่วนของท่านว่าจะมองว่าจะจะสร้างจะเน้นจำนวนเน้นความสวยงามหรือจะอะไรยังไงอะครับ
ครับก็ถือว่าเป็น feedback ที่ที่ดีแล้วกันนะอาจารย์นะที่สามารถนำไปใช้แล้วก็สร้างเรียกว่าประโยชน์ให้กับเนื้องานได้ด้วยนั่นเองนะครับสุดท้ายให้อาจารย์ฝากอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยครับผมในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมไทยมันช่วยพัฒนาประเทศชาติได้ไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 เอออันนี้จากมุมมองที่ที่ผมทำเป็นนักวิจัยเนาะเราพยายามที่จะหาสภาวะที่ดีที่สุดในการทดลองใดก็ตามเนี่ยพยายามปรับสภาวะที่ดีที่สุดซึ่งบางบางครั้งเนี่ยเราในฐานะคนทำวิจัยเราไม่สนใจเรื่องต้นทุนราคาขอให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราเน้นเกี่ยวกับการตีพิมพ์เพราะวันหนึ่งเรามามาช่วยชุมชนมาช่วยกับ คนที่มีความต้องการเนี่ยเขาไม่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในในแง่มองของเราคือสิ่งที่เขารับในราคาต้นทุนหรือแค่ช่วยเขาให้แก้ปัญหาของเขาได้เขาต้องการแค่นี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอาจารย์หรือว่านักวิจัยหรือใครก็ตามที่ที่มีโอกาสสิ่งแรกเลยครับลองมาออกออกมาลงมือทำก่อนนะครับอาจจะไม่ต้องให้มันดีที่สุด perfect ที่สุดก็ได้ลองมาทำก่อนถ้ามันใช้ได้และเกิดประโยชน์แล้วเนี่ยผมว่าคนจะเห็นภาพของคำว่าวิจัยและประโยชน์กับสังคมชัดขึ้นเพราะทุกวันเนี่ยเราเองก็ยังโดนโดนกล่าวหาว่าอาจารย์ทำงานวิจัยก็นิ่งอยู่นะครับยังไม่ได้ช่วยชุมชนเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นส่วนเล็กๆครับทำแต่ว่าท่านถนัดในในเชิงของวิจัยอยู่แล้วผมก็เป็นเหมือนท่านนั่นแหละเราก็ยังทำของเราต่อนะครับแต่หากมีมุมมองหรือว่าเอ๊ะใครเห็นงานของเราอาจารย์ไม่ต้องทำสุดก็ได้เรามีไอเดียมาช่วยงานอาจารย์ที่มันจะออกเป็นสินค้าหรือออกไปช่วยเหลือสังคมได้อันนี้ยินดีเลยครับเราเราต้องการไอเดียครับครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่นำมาเปิดเวทีในช่วงแรกของเรานะฮะกับวันสุดท้ายในงานวัน
ครับสามารถติดต่อได้ทางอีเมลนะครับ อภิชาติ ดอท พี แอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ภาษาอังกฤษครับหรือว่า search หาชื่อผมก็ได้ครับในอินเทอร์เน็ตก็จะมีตัวอีเมลขึ้นมาครับครับขอบคุณมากครับ